สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันมีเมนูขนมปังปิ้งไข่คนเมนูอาหารเช้าที่ทำแบบง่ายๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมขนมปังโฮลวีต1แผ่นและให้คุณนำขนมปังโฮลวีตไปปิ้งให้ร้อนและกรอบ เมื่อคุณปิ้งขนมปังเสร็จแล้วให้คุณนำเนย1ช้อนชาทาบนขนมปังปิ้งแต่ให้คุณทาเพียงแค่ด้านเดียว ให้คุณใช้มีดหั่นขนมปังให้เป็นรูปสามเหลี่ยมและให้คุณพักไว้ค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณเตรียมไข่1ฟองและให้คุณตอกไข่1ฟองใส่ถ้วย ใส่นมสดรสจืด1ช้อนโต๊ะตามลงไปค่ะ ใส่พริกไทยป่นนิดหน่อย ใส่เกลือป่นนิดหน่อย หลังจากนั้นให้คุณใช้ส้อมตีๆส่วนผสมให้เข้ากัน ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนโดยใช้ไฟอ่อนๆและให้คุณใส่เนยตามลงไป1ช้อนชา ให้คุณรอจนกระทั่งเนยละลายและร้อน เมื่อเนยละลายและร้อนแล้วให้คุณเทส่วนผสมไข่ลงไปในกระทะ ให้คุณใช้ตะหลิวค่อยๆคนจนกระทั่งไข่เซ็ตตัวสุกเท่าที่คุณต้องการ เมื่อไข่สุกถูกใจคุณแล้วให้คุณตักไข่ใส่จาน ให้คุณนำขนมปังปิ้งที่เตรียมไว้วางตามลงไปค่ะ นำมะเขือเทศลูกเล็ก 5 ลูกวางตามลงไปค่ะ คุณสามารถเสิร์ฟเมนูอาหารเช้านี้พร้อมกับซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกและซอสแม็กกี้ ขนมปังปิ้งไข่คนเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ